มาครับตักตสบายดีคือเก่าพี่น้องหลังจากมาแต่อัดคลิปบ่อัดคลิปเขาบอกอัดคลิปบ่บ่บ่หลังจากขึ้นมาแต่สครับสครับโสมอยู่ห่วยเนาะแต่ชิมาลองเบิรงนนุ่งเสือบนมบุไม่เฮอันนี้นะส่งยิงและส่งผุ้ชาย ใช่สง่งยิงเนาะส่งซ้ายกระหนุงได้ยิงกระดนุงได้เหรอแม่นุ่มนอนเนาะทำเจ้าผู้ใดนี่มันเยอะเจ้ากระดนุงได้เจ้ากระดนุงได้ฉันจะเป็นไก่ยังจงใจไปตอดขมามาพี่น้องขอบใจเนาะเอ้ยทีปากเรื่งใหม่ ยี่ยงมันปีนมกระลังออกได้มันเป็นมันเป็นชิ้นยเลยถ้าใส่น้ำนอกะล้มนถ้าถูง้วมันคานะ้าใส่น้ำมันมึนๆขนาดคคัยงเสิขาดใจแบบโอ้ยเงาฮะคุบ่าวแกเงาเฮ้ยยานิ่น หมอน si ี่โทรมาหาข่อยพี่เท่ครับบ่เฮ้ยโทรครับบ่อือใครหมอหนิเลยด้วด้วยโทรมาโทรกลับเนาะด้วยด้วยเลยโทรหาข่อยก็ลดอ๋อปิปิดกล้องเฮ้ยยังไม่ฮัลโหลสบายดีโด้วย าเลยอ่อ้นดูจังหน่อยจังหน่อยกําลังกําลังแมลงล็กกําลังเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่เฉาก็เข้าใจนใจก็อ่านบอกแล้วอก

โอ้ยยหว่าโอ้ยเจ้าว่าไม่ก็ติดตาบนอน้าเอเฮ้ยวาวไปซักเลยยาวซี่นะใครจะเศร้าหายจะเลยใอยช้ำยาเนาะกะดงเสจังไนจังนจังนี่ไรสีไลสดเปลี่ยนสถานที่อยู่กินีมาเปลี่ยนมานะ ไปไล่อยู่หวยไไหคอยอายคนคอยอายค้นนะไปไล่อ,อยู่หวยถอดถอดเสื้อแบบเนืเ้อเลือดแต่เสื้อน้อยนี่ขนมตัวนี้นะครับไทยแจ้าฮะขนมแจ๊บก็บอกเฮ้ยเฮ้ยอ๋อใชเสื้อน้อยไทยเสื้อกาธรรมดาเอาใส่เสื้อน้อยเลยมันเป็นงานที่แบบค่อยใส่เสื้อน้อยนะแล้วทูคัดนะมันเป็นงานอีะไงอันต,นตัวสะครับท่านแม่อุย<อ><อ> ครับน้อยเดียวนึงเนาะคอยรักาอคอยรักอคอยก็เลยคอยเช่าคอยบอกคอยปิดไรโดยโดยอันเสียดนายจังหน่อยแป๊บหนึ่งประมาณโดยโดยเฉพาะต้มหลักแรงโดยเฉพาะต้มเฮยข้าจะนุ่งกระป๋องนี่จะรังเลดเฮ้ยจะรังปลาคอยอีก ้านะสินงเลยสุ่มตัวนี้บกอัน้างหูปนคูกับย่าและงมาให้เป็เดที่ค้อง,อวงแวบให้เป,น,ป,เปนเห็ดเสื้อให้โยเสกอมหนาในเสื้อมากเลเาเสือให้ะจะครูเสือเสือกุ๊กเป้าวะค่อยว่าสิปเห็ดเชื้อหักที่กุ๊กเป้าอยู่เลย ักทีก็เฒ่าเลยคนได้จักเจสพให้นุ่งันนีเนาะเบิสินุ่งให้รับแลือเ็ยังอยู่ตอนนี้คือได้จบไลได้จบคลิปเียงเท่านี้เนาะพี่น้องก็เดี๋ยวสิไปไลฟก่อนต่อเนาะไปเพิ่นให้นุ่งคืนนี้ก็เพิ่นให้นุ่งเด้ะเพิ่นว่าสินุ่งแล้วก็นุ่งให้เพิ่น สาวเดอรันนี้เดอก่อนบีเซอร์งไพอดีัีฝนเป็นนันนันเลยพีฝนเป็นกระเทยเลยเอาก็เกระเทอ,อือ <c oughs> ะกรเทยนันดีไรกระเทยนะ่นะบ่ <c oughs> จะอยากได้ <c oughs> บ่บ่ดีนันไรเอาวอมาดูดีไรเงินมันก็หาอีกบ่มันชมทหายอแปลว่า,า,า,าล้กระเทอือหจกูได้ยัอ๋อ นะ่ากำลังสไลกลังส,ไล,ลงสไล่เด้อกำลังสไลดสดห้องเพงท้อบสไลดสดห้องเพงท้อมันจุมากราบักบทายสบายดีพี่น้องกันจะได้จบคลิปเพียงเท่าน,นี้เนาะ